กลายเป็นอัตโนมัติไปในตัวเลย
ไม่ได้ จัดฉากครับนี่ของแท้ โรงเรียนจตุรัสวิทยาคาร นะโดยผอ.มอนนี่ออกมาดูเองครับตอนนี้ ตอนนี้เป็นการไถรอบแรกตัดรอบแรกก่อน ครับ โอ้สูงมากหญ้าสูงมาก แต่รถไถจิ๋วทรงพลังเครื่องดีเซล7แรงนี้เอาอยู่ครับ จิ๋วทรงพลังเป็นยังไง สมคำล่ำลือครับ หญ้านี่
รถตัดหญ้าแบบเดินตามและนั่งขับนะครับ ส่งถึงมือลูกค้าพรุ่งนี้เช้านะครับล็อตใหญ่ ใครอยากได้ให้ติดต่อที่เบอร์โทรชัยภูมิได้เลยนะครับ ผมส่งไปที่ ชัยภูมิเรียบร้อยนะครับสามารถไปรับสินค้าได้ที่โน่นเลย เพื่อลดระยะการเดินทางนะครับ ของพี่น้องเกษตรกรไทย พรุ่งนี้เช้าออกเดินทางนะครับผม
นะครับหลังจากตัดหญ้าเสร็จ ก็ใช้กระบะตัดหญ้า มาเก็บเศษหญ้า นี่สนามกีฬาตัวเดียวเอาอยู่ครับ ตัดไปด้วยเก็บไปด้วย นี่นะครับผมรถไถจิ๋ว คนเดียวก็ทำงานได้ ครับปล่อยฟรีเลยครับ เก็บหญ้าไปด้วย
ได้เวลาไปกินหญ้ากันแล้ว หยุดเลยหยุดเลย ห้ามเดินเร็วกับพ่อนะ หยุดลูกหยุดหยุด
นี่นะครับผมรถไถจิ๋ว คนเดียวก็ทำงานได้
จัดส่งชัยภูมินะครับ อย่างเต็มรูปแบบนะครับผม นี้ พี่น้องจังหวัดลำปางและ แม่สอดนะครับส่งข้ามพม่า
ไม่เคยตัด